สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง ประโยชน์ของการดื่มน้ำที่มีผลต่อสมอง น้ำเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อร่างกายของเราและมันยังมีผลกระทบต่อสมองของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ การทำงานของน้ำในร่างกาย ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่าน้ำมีบทบาทอย่างไรในร่างกายของเราน้ำมีส่วนช่วยในการทำงานของอวัยวะต่างๆ รวมถึงสมองด้วยนะคะ น้ำในร่างกายมีบทบาทอย่างไร น้ำเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของร่างกายมนุษย์ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักร่างกายของเราประกอบด้วยน้ำค่ะครับน้ำมีบทบาทสำคัญในหลายๆด้าน ดังนี้ การควบคุมอุณหภูมิ น้ำช่วยในการควบคุมอุณหภูมิร่างกายผ่านกระบวนการระเหยของเหงื่อเมื่อเราออกกำลังกายหรืออยู่ในสภาพอากาศร้อนร่างกายจะขับเหงื่อออกมาเพื่อลดความร้อนการดื่มน้ำช่วยให้กระบวนการนี้มีประสิทธิภาพมากขึ้น การขนส่งสารอาหารและออกซิเจน น้ำเป็นส่วนสำคัญในเลือดซึ่งมีบทบาทในการขนส่งสารอาหารและออกซิเจนไปยังเซลล์ต่างๆในร่างกายทำให้เซลล์ได้รับสารอาหารที่จำเป็นและทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การขับของเสีย น้ำช่วยในการขับของเสียออกจากร่างกายผ่านระบบปัสสาวะน้ำช่วยในการละลายของเสียในร่างกายทำให้ไตสามารถกรองของเสียได้ดีขึ้น การหล่อลื่นข้อต่อ น้ำช่วยให้ข้อต่อของเราเคลื่อนไหวได้อย่างราบรื่นโดยการหล่อลื่นบริเวณข้อต่อช่วยลดการเสียดสีและความเจ็บปวด ผลกระทบของการขาดน้ำ การขาดน้ำมีผลกระทบต่อร่างกายหลายด้านอาจส่งผลต่อสุขภาพของเราได้ดังนี้ ความเหนื่อยล้าและความรู้สึกเหนื่อย เมื่อร่างกายขาดน้ำการไหลเวียนของเลือดจะลดลงส่งผลให้เราอาจรู้สึกเหนื่อยล้าและไม่มีพลังงาน ปัญหาเกี่ยวกับผิวหนัง การขาดน้ำทำให้ผิวหนังแห้งและไม่ยืดหยุ่นน้ำมีบทบาทในการรักษาความชุ่มชื้นของผิวหนังทำให้ผิวดูสดใสและเรียบเนียน ปัญหาเกี่ยวกับการย่อยอาหาร การขาดน้ำอาจทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานไม่เป็นปกติน้ำช่วยในการละลายอาหารและการขับถ่ายทำให้การย่อยอาหารเป็นไปอย่างราบรื่น ปัญหาเกี่ยวกับสมอง การขาดน้ำอาจทำให้สมองทำงานได้ไม่เต็มที่เช่นความคิดช้าการตัดสินใจไม่ดีและการจำได้ไม่ดี วิธีการดูแลการดื่มน้ำอย่างเหมาะสม การดื่มน้ำอย่างเพียงพอเป็นสิ่งสำคัญเพื่อให้ร่างกายทำงานได้ดีควรปฏิบัติตามคำแนะนำดังนี้ ดื่มน้ำให้เพียงพอ ควรดื่มน้ำวันละประมาณ แปด แก้วหรือประมาณ สอง ลิตรขึ้นอยู่กับความต้องการของร่างกายและระดับกิจกรรม ดื่มน้ำตลอดวัน แทนที่จะดื่มน้ำในปริมาณมากในครั้งเดียวควรดื่มน้ำอย่างสม่ำเสมอในตลอดทั้งวันเช่นดื่มน้ำในช่วงเช้าก่อนมื้ออาหารและระหว่างการทำงาน ติดตามสัญญาณของร่างกาย หากรู้สึกกระหายน้ำควรดื่มน้ำทันทีนอกจากนี้การตรวจสอบสีของปัสสาวะสามารถเป็นตัวชี้วัดได้ว่าเราดื่มน้ำเพียงพอหรือไม่โดยปัสสาวะควรมีสีใสหรือเหลืองอ่อน ผลกระทบของการขาดน้ำต่อสมอง การขาดน้ำมีผลกระทบต่อสมองในหลายๆด้านนะคะ หนึ่ง ลดความสามารถในการจดจำ การขาดน้ำอาจทำให้สมองไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ส่งผลให้ความสามารถในการจดจำและเรียนรู้ลดลง สอง ทำให้รู้สึกอ่อนเพลีย เมื่อร่างกายขาดน้ำสมองอาจรู้สึกเหนื่อยล้าและขาดสมาธิทำให้การทำงานประจำวันรู้สึกยากขึ้น สาม เพิ่มความเครียด การขาดน้ำสามารถทำให้ระดับความเครียดในสมองเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งอาจส่งผลต่อสุขภาพจิตของเรา ประโยชน์ของการดื่มน้ำที่เพียงพอ การดื่มน้ำในปริมาณที่เพียงพอมีประโยชน์ต่อสมองหลายประการ หนึ่ง ช่วยเพิ่มความชัดเจนในการคิด การดื่มน้ำเพียงพอช่วยให้สมองทำงานได้อย่างเต็มที่ส่งผลให้การคิดวิเคราะห์และตัดสินใจดีขึ้น สอง เสริมสร้างความจำ น้ำมีบทบาทสำคัญในการส่งสัญญาณประสาทไปยังสมองซึ่งช่วยเสริมสร้างความจำและการเรียนรู้ สาม ลดความเครียด การดื่มน้ำช่วยลดระดับความเครียดในร่างกายซึ่งส่งผลดีต่อสุขภาพจิตและสมอง วิธีการดื่มน้ำให้เพียงพอ เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดจากการดื่มน้ำนี่คือบางวิธีที่ช่วยให้เราดื่มน้ำได้เพียงพอ หนึ่ง ดื่มน้ำอย่างสม่ำเสมอ ไม่ควรรอให้รู้สึกกระหายน้ำเพียงอย่างเดียวควรดื่มน้ำตลอดทั้งวัน สอง ตั้งเป้าหมาย ตั้งเป้าหมายในการดื่มน้ำในแต่ละวันเช่น แปด แก้วต่อวันและใช้แอปพลิเคชันในการติดตามปริมาณน้ำที่ดื่ม สาม เลือกน้ำที่ไม่มีแคลอรี่ น้ำเปล่าคือทางเลือกที่ดีที่สุดเพราะไม่เพิ่มแคลอรี่และสารที่ไม่จำเป็นเข้าสู่ร่างกาย สรุปแล้วการดื่มน้ำเพียงพอไม่เพียงแต่ดีต่อร่างกายแต่ยังมีผลดีต่อสมองของเราอีกด้วยค่ะโดยการดื่มน้ำอย่างสม่ำเสมอช่วยเสริมสร้างความจำลดความเครียดและเพิ่มความชัดเจนในการคิดหวังว่าข้อมูลในวันนี้จะช่วยให้ทุกคนเห็นความสำคัญของการดื่มน้ำมากขึ้นนะคะขอบคุณที่รับชมและพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปค่ะ